อีกหนึ่งของเรื่องราวที่สืบสานกันมาตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันค่ะ ด้วยวิถีธรรมชาติของการทำนาเกลือ ลูกโพและกังหันลมได้เลือนหายไปจากชีวิตคนทำเกลือ ภูมิปัญญาต่างๆแปรเปลี่ยนเป็นเครื่องจักรกลและเทคโนโลยี จากลูกโพเปลี่ยนเป็นปรอทตรวจวัด จากกังหันลมเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์สูบน้ำ หรือแม้แต่ผืนนาเกลือก็เปลี่ยนเป็นที่อยู่อาศัย จากปัญหาของรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำเนินชีวิต โครงการ SALT AWAY เป็นความตั้งใจของเหล่านิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ กับการเข้ามาต่อยอดความรู้และภูมิปัญญา เพื่อรักษาอาชีพนาเกลือให้คงอยู่ เพิ่มพูนรายได้ด้วยการส่งเสริมอาชีพนอกฤดูกาล ส่วนจะประสบความสำเร็จหรือมีอุปสรรคอะไรบ้าง ติดตามได้ในพื้นที่เพาะฝันบัณฑิตวันนี้ค่ะ
ค่ะก็โครงการของเรามีชื่อว่า SALT AWAY นะคะ ซึ่งมันก็เริ่มต้นจากว่ามันเป็นเหมือนพื้นที่เกี่ยวกับนาเกลือ แล้วเราก็คิดชื่อขึ้นมาว่า SALT AWAY เพราะว่า SALT AWAY มีความหมายว่าเก็บรักษาไว้ นี่ก็ตรงกับจุดประสงค์ของโครงการเราที่ตั้งใจว่าจะเก็บรักษาและสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนนาเกลือค่ะ เนื่องจากว่าชุมชนนาเกลือเขาจะทำนาเกลือได้แค่ 4 เดือนต่อปี นี้เขาก็จะมีช่วงว่างงานค่อนข้างเยอะ พอเราประชุมกันเราได้สองออกมาเป็น 2 ทางออกค่ะ ในการแก้ปัญหาเป็นทางตรงกับทางอ้อมค่ะ ซึ่งในทางตรงจะเป็นการช่วยเหลือและพัฒนาเขาในการทำให้เขาทำนาเกลือได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนทางอ้อมจะดูเรื่องถึงการ หาอาชีพเสริมให้เขาเพื่อเพิ่มรายได้ เราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำอะไรที่มันง่ายขึ้น สามารถทำให้ชุมชนเขาทำได้ง่ายขึ้น ได้สัมผัสและได้ทำร่วมกันได้ เราก็เลยคิดออกมาว่าเป็นไข่เค็ม ซึ่งนั่นคือเพราะว่าทางชุมชนเขาจะมีหลายตำบลทีนี้มันจะมีตำบลหมู่แปดที่ว่าเขาเป็นคน เขาเลี้ยงเป็ดค่ะ เขาก็จะมีไข่อยู่แล้ว และตำบลนี้มีเกลือ ดังนั้นการที่เป็นโคของตำบลก็จะได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวชุมชน
ชุมชนเราเป็นชุมชนที่มีอาชีพทำนาเกลือกับสวนมะพร้าวนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ทำเป็น นาเกลือค่ะ แต่ตอนนี้นาเกลือเรามีปัญหาก็คือเกลือราคาตกต่ำ พอดีนักศึกษาจุฬาก็เข้ามาถามในชุมชนเราว่าชุมชนเราเนี่ยต้องการทำอะไร เราก็คิดนักศึกษาเขาก็เข้ามาบ่อยบ่อยครั้งมากเราก็ถามเข้าพาให้เราเนี่ยเข้าไปในชุมชนไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้ว่าชุมชนเรามีอะไรบ้าง เราต้องการทำอะไรบ้าง ให้นักศึกษาช่วยทำอะไรบ้าง สรุปออกมาแล้วก็คือตกลงกันว่าทำไข่เค็มค่ะทำไข่เค็มตรงนี้เป็นอาชีพเสริมเพื่อว่าชาวนาเกลือเราเมื่อ หมดหน้านาเกลือเราก็จะมีอาชีพทำให้มีรายได้เสริมตรงนี้ขึ้นนะคะ
ก็ตอนที่ลงพื้นที่อะค่ะมันจะเราลงพื้นที่กันหลายครั้งใช่ไหมคะอุปสรรคที่เจอกันในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันอย่างครั้งแรกที่เราลงไปอุปสรรคที่เราเจอก็คือเราจะต้องทำยังไงที่เราจะได้ข้อมูลจากชุมชนนั้นมาให้ได้เยอะที่สุดอย่างเช่นชุมชนที่เราลงไปเนี่ยเป็นชุมชนนาเกลืออย่างแรกตอนที่เราลงไปเนี่ยเราก็ติดต่อกับชาวบ้านตรงนั้นว่าจะขอไปดูนาเกลือได้ไหมเสร็จแล้วพอ ขอไปดูเสร็จเราก็ต้องพยายามสานสัมพันธ์กับเขาถามเขาให้ได้รู้ตั้งแต่ตอนแรกว่าปัญหาที่แท้จริงที่เขากำลังเจออยู่เนี่ยคืออะไรแล้วก็สำคัญมากๆคือเราต้องทำให้เขาเปิดใจเชื่อใจเราให้ได้ว่าเราเนี่ยจะมาช่วยเขาให้เขาไว้ใจเราอะค่ะ ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นอะส่วนใหญ่ที่เป็นชาวบ้านคือจะเป็นคนชราแล้วก็เป็นเด็กคนที่เป็นคนหนุ่มสาวก็จะไปรับจ้างส่วนเด็กอย่างเด็กวัยรุ่นเด็กอะไรอย่างเงี้ยเขา ก็ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาก็ไม่ได้สนับสนุนให้เป็นทำอาชีพนาเกลือต่อแล้วอ่ะเขาก็เลยอยากให้ลูกหลานเขาเรียนสูงๆ
เกลือราคาของเราเนี่ยก็ยังตกต่ำอยู่เพราะ เราไม่มีพ่อค้าเนี่ยจะ มีแค่เจ้าเดียวเขาก็จะมาตีราคาเกลือของเราราคาเท่านี้เราก็ต้องยอม วิธีทำว่าฟาเรา จะได้เกลือมา มันยากมาก บางทีนะ เครียดจากนาเกลือ ร้อนเครียดไม่เอาแล้ว อย่าหยุดแล้วแก่แล้วไม่เอาแล้วขายหน้าแน่เคยนึกนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่หนักหนารอบนั้นก็คือ ตกต่ำมากราคาเกลือ จนมา มีนักศึกษาจากมหาลัย ก็ลงมาให้ความรู้ ถ้าสมมุติว่าเราได้ทำไข่เค็มเนี่ย จากนาเกลือของเราเนี่ยลงมือทำตุลาแล้วพอจะได้ผลมกราเมษาเนี่ย เราหมดแล้ว อาชีพเราไม่มีแล้วแต่ถ้านักศึกษาชุดเนี้ย มาต่อยอดให้ความรู้เราเกี่ยวกับไข่เค็มเนี่ย เราคิดว่าเราอยู่ได้ช่วงตอนที่ เราหยุดไปต้องหลายเดือนมากหลายเดือน
พอหัวหน้าชุมชนเนี่ยเขาเริ่มมั่นใจกับเรา มันก็เป็นเรื่องง่ายต่อไปที่เราจะชนะใจคนในชุมชนได้ ซึ่ง เรื่องที่เรารู้สึกว่าสำเร็จมากๆเลยที่เพิ่งผ่านมาเลยอะค่ะ คือเราอะเพิ่งไปจัดไข่เค็ม contest เพื่อที่จะหาสูตรไข่เค็มที่เป็นสูตรเด็ด ให้กับชุมชนนี้ค่ะ
นักศึกษาก็เข้ามาช่วยสอน ก็คือเริ่มจากคือเข้าไปร่วมกิจกรรมกับผู้สูงอายุ มีการรวมกลุ่มกันคุยกันว่าเรามาตกลงในกลุ่มว่าเราจะทำอะไรกันดี ก็คือเราก็มาตกลงว่าทำไข่เค็ม นักศึกษาก็เลยไปหาสูตรมาสอน
นักศึกษาเขาดีมาก เขามาแนะนำให้ผู้สูงอายุทำไข่เค็มแล้วก็มาเล่นกิจกรรมให้ผู้สูงอายุเล่นตาม มาแนะนำให้ทำได้
ก็ดีเหมือนกันแหละ น้องๆมันมาก็สนุกสนานร่วมกันทั้งหมด ก็เฮฮากันไป
ก็ถ้าหากว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จนะคะ ชุมชนอันนี้ก็จะเป็นชุมชนต้นแบบของชุมชนนาเกลือที่จะให้ชุมชนอื่นๆเนี่ยมาใช้เป็นต้นแบบและพัฒนาของตัวเองไปได้ และชาวบ้านก็จะมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็คนรุ่นใหม่ก็จะกลับมาทำด้วยค่ะ
สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ ตอบสนองต่อความต้องการของชุมชนจริง ในระยะยาวเราก็อยากจะให้นิสิตเนี่ยได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือชุมชนอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่า จะได้เป็นแม่แบบในการพัฒนาให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับนิสิตที่อื่นหรือว่าคนอื่นๆต่อไป
หวังว่าโครงการดีๆแบบนี้ของน้องๆจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่เพาะฝันบัณฑิตในเรื่องการสร้างอาชีพและรักษาภูมิปัญญาไว้สืบต่อไปค่ะ
และนี่คือแรงบันดาลใจที่เราจะมอบให้ค่ะ